สวัสดีเจ้าวัดตโปธารามหรือวัดร่ำเปิงที่นำท่านมาพอในวันนี้เป็นวัดที่มีความสำคัญและมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เพราะมีสถาปัตยกรรมอันงดงามเจนเจดีโบราณซึ่งควรค่าแก่การอนุรักษ์เพื่ออยู่คู่กับเมืองเจียงใหม่ต่อไปแต่รายละเอียดจะมีออย่างพ่องเอาไปพอพร้อมกันเลยเจ้า วัดตโปธารามหรือวัดร,ร่ำเปิงสร้างขึ้นในสมัยพยายอดเชียงรายกษัตริย์องค์ที่11แห่งราชวงศ์มังรายโดยพยายอดเชียงรายและพระมเหสีได้อาราธนาพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่จำนวน100อองค์และเชิญขุนนางเข้าราชาการให้ร่วมกันสร้างวัดนี้ขึ้นอุโบสถของวัดเป็นทรงไทย หลังคาซ้อนชั้นบานประตูเป็นไม้แกะสลักรูปทวรบาลภายในอุโบสถประดิษฐานพระประธานปางมารวิชยัยและพระพุทธรูปปางต่างๆวิหารของวัดเป็นทรงล้านนาหลังคาซ้อนชั้นประดับช่อฟ้าแบรากาและหางหง หน้าบันเป็นไม้แกะสลักประดับกระจกส่วนหน้าวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปยืนปางลีลาและปางรำพึงภายในวิหารประดิษฐานพระประธานปางมารวิชัยและพระพุทธรูปปางต่าง,างหอพระไตรปิฎกภาษาล้านนาไทย เป็นสถาปตัตยกรรมอีกแห่งที่น่าชมหอไตรแห่งนี้เป็นอาคารสองชั้นชั้นบนเป็นอาคารทรงล้านนานหลังคาซ้อนชั้นซุ้มประตูหน้าต่างเป็นปูนปั้นปิดทองคำเปเลวเจดีย์ของวัดเป็นเจดีย์โบราณแบบปล่อง เรือนธาตุกลมซ้อนลดหลั่นกัน7ชั้นแต่ละชั้นมีซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูป ความพิเศษของเจดีฐานสี่เหลี่ยมแล้วท่านผู้ชมคงจะหันตัวว่าวัดร่ำเปิงเป็นวัดอันทรงคุณค่าแห่งวัดหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่แต่ครั้งหน้า,นาจ,จะปพาท่านไปพูดจักกับวัดใดบด้ลืมติดตามนะเจ้าสำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วป้าเกินใหม่สวัสดีเจ้า